คุณผู้ชมจะเห็นชื่อผมนะครับ มันจะมีเพชรอยู่นะ โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับ Light Oak Na Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างเซิร์ฟ VIP ใน map SCP สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ แบบฟรีนะครับ แบบไม่ต้องเสีย Robux เลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ จะได้ผมไปสู่ สองหมื่น sub ด้วยกันนะครับ โอเคครับ อย่างแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ เข้ามาในเซิร์ฟ SCP สามศูนย์ศูนย์แปด ปกติเลยนะครับ เข้ามาปกติเลยนะครับ แล้วพอเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วคุณผู้ชมจะเห็นฟังก์ชัน สาม อันด้านบนนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ คลิกไปที่ตัว T ครับ พอคลิกที่ตัว T เสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมคลิกไปว่า game mode นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค คุณผู้ชมจะสังเกตอันล่างสุดนะครับ ก็คือ VIP Single Player นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดเข้าไปสองทีนะครับ ตึ๊บปึ๊บ นี่ โอเค คุณผู้ชมกดเข้าไปสองทีแล้วนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเค จังหวะนี้ก็รอไป โอเค จังหวะนี้เราก็เข้า VIP แล้วนะครับ อันนี้ฟรีไม่เสียตังค์นะครับ แต่ VIP อันนี้จะไม่สามารถชวนเพื่อนเข้ามาได้นะ เราสามารถเล่นคนเดียวได้ โอเค จังหวะนี้มันก็โหลดอยู่นะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นชื่อผมนะครับ มันจะมีเพชรอยู่นะ นั่นก็คือสัญลักษณ์ VIP นะ โอเค แล้วพอกดเข้าไปมันก็จะมีเครื่องมือต่างๆเกี่ยวกับ VIP ด้วยนะ กดตัว T เห็นไหมครับ เราจะมี mod menu นะ ก็คือสามารถควบคุม map นี้ได้นะครับ แต่อันนี้เราเล่นคนเดียวนะ เพื่อนจะไม่สามารถเข้ามาจอยได้ แล้วเราก็สามารถทำทุกอย่างทำทุกอย่างได้หมดใน map นี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสามารถ spawn พนักงานอีเกียแบบแบบเยอะๆแบบนี้ได้นะครับ สามารถ spawn อะไรก็ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ